ดีค่ะ พี่มินวัชนิญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ ว่าจริงหรือไม่ที่เมื่อเรายิ่งปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเมื่อปฏิบัติธรรมเพื่อหวังถึงมรรคผลนิพพาน กรรมเก่าทั้งหลายที่เป็นกรรมที่ยากลำบากจะมาส่งผลเร็วขึ้น เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสเรื่องนี้ไว้ว่าจริงบางส่วนและบางส่วนก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ถ้าเหตุปัจจัยของกรรมเก่าที่มีกำลังดียังคงมีอยู่ ก็จะมาหล่อเลี้ยงและสมทบกับบุญใหม่ที่เรากำลังประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ ก็จะสามารถนำพาเราไปสู่สิ่งที่เจริญได้ ไม่เกี่ยวเสมอไปว่าการที่จะไปมรรคผลนิพพานนั้นจะเรียกเอาแต่กรรมที่เป็นฝ่ายไม่ดีไม่ดีขึ้นมาส่งผลทุกสิ่งทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับหลักเหตุปัจจัย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราสามารถบังคับบัญชาได้ เช่นเราคิดว่าเราทำกรรมดีมากๆ กรรมเก่าจะได้ตามไม่ทัน บางคนก็เป็นเช่นนั้น บางคนก็ไม่เป็นเช่นนั้น เนื่องจากกรรมเก่ามีจำนวนมากและมีกำลังมากกว่า ยังไงก็จะตามจนทัน แต่สิ่งที่ยังเป็นกรรมดีอยู่นั้นที่เรากำลังบำเพ็ญเพียรสร้างอยู่ที่ปัจจุบันขณะอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้สามารถลดแรงกระแทกหรือลดแรงกระทบจากวิบากกรรมที่เกิดที่ที่ตามมาได้ ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาให้ดี และอย่าตกใจรวมถึงอย่าหมดกำลังใจในการปฏิบัติธรรมเพื่อไปพระนิพพานนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้ตั้งมั่นแน่วแน่ที่พระนิพพาน เพราะว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เราอาจจะลำบากให้สุดภายในชาตินี้ยังไงก็ไม่ถึงร้อยปี แต่เป็นการลงทุนที่สามารถไปสู่อมตะแห่งความสุขนั่นคือพระนิพพานนั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ